กวางเห็นเห็นหน้ามาด้วยแล้วกวางว่ามันงามบ่ถือว่างามบ่
งามงามงามถือว่างามเลย
คะแนนคะแนนเต็มสิบให้
งามกว่าหน้าผม
คะแนนเต็มสิบให้
ให้ร้อยเลย
ให้ลอยเลยโอ้โห กวางเสื้อบ่ไอ้บอกไอ้เต้นว่าข้าวหนึ่งคือหนึ่งต้นน่ะจะสามารถแตกกอได้ สามสิบถึงสี่สิบห้าต้นเอ้เต้นไอ้ตอบว่าเสื้อไอ้
อืม
เออเห็นรอดิเสื้อหรือยังวะเนี่ยเอาอันนี้ข้าวหอมมะลิดำ
ข้าวหอมมะลิดำ
หนองคายที่เขาทดลองไว้จัก
เนี่ย
พื้นที่เท่าไรก็ว่า
พื้นที่ สิบสิบสามตารางวาครับ
สิบสามตารางว่านะครับนี่นี่สิบสามตารางว่าเพราะว่า
แมน
เขาเขาทดลองเนาะทดลองปุ๋ยเอบี
เขาอยากทดลองทดลองปุ๋ยครับทดลองเรื่องในเรื่องปุ๋ย
อ่าทดลองปุ๋ย เพราะว่ามีพี่น้องเขาถามมาหลายปุ๋ยเอบี ปลูกเขาได้บ่กับปลูกให้เบิ่งซะเลยนะครับ
เออปลูกเขาได้บ่ เออก็ลองอยากลองเลยครับ
ครับผมก็บ่แม่นอยากลองหรอกคือลองให้เบิ่ง
ลองให้เมือง
ลองให้เบิ่ง <laughs> อันนี้อายุอายุจังมือนะ
ตัวนี้คือเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดวันวันนี้
เจ็ดสิบเอ็ดวันมื้อนี้นับตั้งแต่มื้อ
แมน มือมือมือปักดำ
มือปักดำขันนับตั้งแต่มือเพาะ
แมน มือพ่อนาวีพ่อกับสิบห้ามือนี่แหละครับ
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อเอาเจ็ดสิบเอ็ดบวก
แมน
สิบห้า
บวกสิบห้าเป็น
แปดสิบ
ไอ้ตกเลข
สิบหกมื้อ
แปดสิบหกมื้อ
อืม
ก็แสดงว่าไก่สี่สามเดือนแล้ว
แมน
แม่นบ่ซึ่งเขาบอกว่าเขายังเกาะเขาตัวนี้มันถือว่าเป็นเขาหน้าหน้าปังเนาะกวางเนาะ
แมนครับ
หน้าปังนี่คือมันเฮ็ดตอนใดก็ได้ได้เนาะคอยแต่มีน้ำจัดการน้ำได้ควบคุมน้ำได้ เขาบอกว่าสามเดือนมันมันก็จะเริ่มแบบว่า ยังเกาะเกิดมาจากตั้งท้อง
ตั้งท้องนี่แหละครับนี่แหละ
อ่า อันนี้คือตั้งท้องนี่ยังกวางวะ
ใกล้ แมนใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่จะตั้งท้องแล้วแล้วนี่
ใช่ละ บ่แต่เมื่อวานเมื่อวานเอื่อยมามาจับเพิ่นบอกว่านั่นเด้มันท้องแล้วเพิ่นว่ามันเริ่มป้อมแล้วแม่นบ่
แมน เออมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เดี๋ยวใส่ใส่
มันเริ่มแล้วครับ
เบิ่งท้องมันสิ
ไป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 นี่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 คอคอนี่นี่นี่ต้น
มันเริ่มแล้ว
ต้นใหญ่ๆนี่นี่ เอากวางเขาว่ายังไงวะ คือมันก็สิคือข้อหรือเนาะท้องป่องออกมาเนาะแม่นบ่ อันนี้ไงมันบ่ไง
ตอนแรกๆมันก็สิแป้ๆไง
นี่ แม่นบ่
อืม
แมน
มัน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 
มันก็จะแท่งมันเออมันก็จะแท่งออกมา
อีหลีได้เนาะ แต่ ไอ้กวางเฮ็ด
มันอยู่ในน้ำต้มนี่แหละแต่มันจะแท่งออกมา
เดี๋ยว กวางเฮ็ดหน้าเฮ็ดเห็นหน้ามาด้วยแล้วกวางว่ามันงามบ่ถือว่างามบ่
งาม งามงามถือว่างามเลย
คะแนนคะแนนเต็มสิบให้
งามกว่าหน้าผม
คะแนนเต็มสิบให้
ให้ร้อยเลย
ให้ลอยเลยโอ้โห
บัวปักดำนั่นมันจังไดก็ได้ผลอยู่แล้วครับ
เออแม่นบ่
แม่นแต่อย่างที่บอกก็หลายหลายเกษตรที่เขาบอกกัน
เออ เออเออ
ว่าการปลูกการปลูกใช้ดำเนี่ย
เออ
ดำเนื้อเนื้อข้าวนาหยอด
เออ
มันจะได้ผลดี
เออแล้วประเทศนี้ตอนฮัดดำฮัดดำต้นเดียวเลยเนาะ
แม่น
แมน
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาพอใส่ยังเกาะฐานหลุม
ใส่ถาด พอใส่ถาดหลุม
อ่าตอนแรกกวางเสื้อบ่ไอ้ไอ้บอกไอ้เต้นว่าเพราะว่าไอ้เคย ยังเกาะเคยอ่านอ่านทฤษฎีเพราะไอ้ก็บ่เคยเห็นหน้าแบบจริงจังเนาะเขามาจริงจังน้องกันปีแรกเนี่ย
ครับผม
คือ เขาบอกว่าข้าวหนึ่งคือหนึ่งต้นน่ะจะสามารถแตกยังก็ต่อแตกกอได้สามสิบถึงสี่สิบห้าต้นเอ้เต้นไอ้ต่อมาเสื้อไอ้
อืม
เออเห็นรอดิเสื้อหรือยังวะเนี่ยเอา
ต้นเดียว
เต่าเต่าลองนับเบิ่งเอ้ยกวางลองนับเบิ่งเอา ลองนับเบิ่งเอา นับคนละกอเอากวางเลือกกอ
นับโอ้
เอากวางเลือกกอเอาคนละกอ
นับก็ได้ดี
ก็ได้ก็ได้ตัว
ก็ได้ดิ นี่นี่เอาก้อนนี่เอากวางเอาก้อนนี่
อ่า
ว่าว่ามันได้จักกอแล้วต้นเดียวเอา
นับบ่ หนึ่งสอง สาม
เออ
สี่ห้า หก
อ่า
เจ็ด แปดเก้า
อ่า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เออ
ยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
พวกสามสิบ
สาม สามสิบพอดีเลยครับ
สามสิบพอดีเลยเห็นบ่
สามสิบพอดีเลยครับนี่
เห็นบ่
มอแลน
บ่บ่ที่นี่ของอ้ายเด้ออ่าอ้ายนับบ่เปรียบเทียบกัน
สามสิบพอดีเป๊ะ อันนี้สามสิบ
ฝากนะมันจะตกไอ้กลมมันจะตกเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า บ่ทีกันแน่บ่เห็นบ่เห็นนะมันนี่หก เจ็ด แปดเก้า
สิบนี่เมื่อกี้นี่
เก้าสิบบ่
กลับมาเออกลับมาสองอัน
อ่าสิบกับสิบเนาะ อ่าสิบแน่บ่เห็นอีกเลยคันบ่ใส่
กลับมาสองอัน เนี่ยโมเห็น
สิบเอ็ด
เออ
สิบสอง
เออ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เก้าสามสี่
สามสิบ สามเอ็ด เนาะสามสอง สามสาม
สามสี่
สามสิบสี่หุ่น
สามสี่
ต้นเดียวอายุ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดวัน
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดมื้อตั้งแต่มื้อที่ ลงดำ
แม่น
ก็ถือว่ายังบ่ทันถึงบ่ทันถึงสามเดือนเนาะ
มียัง
อ่าเพราะว่ากันเก้าสิบไง
เก้าสิบมื้อไงสามเดือน
เก้าสิบมื้อ อ่าเริ่มตั้งท้องแล้วที่เห็นเห็นแน่ๆเนาะ
จังไหนก็จะได้เม็ด
เออ เอาเมื่อกี้เมื่อกี้กวางบอกว่าคะแนนยังก็คะแนนเต็มสิบให้ร้อยเต้าเด้
แม่นครับ
คันเปรียบเทียบกับหน้าเจ้าของฮะคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
นะฮะ
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ไหลลอยคือกันเพราะว่าน่าจะของเพียงหัวเขา
โอ้เออแต่ว่ามันสูงแห้งนะกวางเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งเบิ่ง
งามเลยเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ยพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆเนี่ยเดี๋ยวสิว่าเอ้ยมันงามตัวบางนี้เบิ่งเด้อ
เออ
เออพี่น้องลองคอมเมนต์บอกแน่ว่ามันงามบ่เพราะว่าเฮาก็จริงจังเฮ็ดเข่าแบบว่าเกิดว่าเฮ็ดเข่าแบบปานีตปีแรก เฮาก็เฮ็ดยังก็กวางเปียกสลับแห้งได้เนาะกวางเนาะ
แม่นครับ
ใส่ปุ๋ยไปจักรอบแล้วนะ
สองรอบ
สองรอบเนาะเป็นปุ๋ย AB
ไปปุ๋ยเบียร์ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลย
แม่นตั้งแต่รอบแรก
อ่า รอบแรกตอนอายุ
เราอยู่ได้บกี่มือเองประมาณได้ยี่สิบมือนะมั้ง ได้หอดเดือนยัง
เกือบเกือบ
เกือบเกือบเดือนครับมันเกือบเดือนเลยให้ให้แล้วเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็ดปุ๋ยเม็ดเนาะที่เขาหว่านกันเขาต้องรองพื้น
เกือบเดือน อ่า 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 อ่า
อันนั้นพื้นฐานในการว่าทำข้าวแต่เขาเขาใส่ปุ๋ยเอบีไง
อ่า อ่า เอาใส่ปุ๋ยพี่
มันมันจะไปรองพื้นบ่ได้นะ
อ่า
เออมันก็เลยแบบแตกต่างกันแน่หน่อยนึง
อ่า แล้ววันที่รอบสองไอ้จำได้ไอ้เบิ้งคลิปกล่องอยู่ก็คือวัน
มาห้ามาหามาห้าสิบมือเออ
ห้าสิบเอ็ด มือมือที่ห้าสิบเอ็ดที่กล่องใส่
เออแมน
อ่าพึ่งที่ที่ลงไปหมาดๆเนาะอ่าอ่าก็คือห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดมือใส่รอบที่สองบัดที่นี่กล่องที่ใส่รอบที่สามบ่ลองเบิ่งบ่
แมนครับ การสามสามก็อาจจะอยากอยากลองอยู่
ตอนตั้งห่วงที่เขาที่เขาว่าเนาะ
อยากลองอยู่ก็คือว่ามันต้องช่วงช่วงรองพื้นไอ้ช่วงรองพื้นช่วงเอ่อ
อ่า
เอ่ออะไรนะ แตกกอ
อ่าแล้วก็ช่วง
แล้วก็ช่วง ช่วงตั้งท้อง
ตั้งท้อง
อ่าคือช่วงที่สาม
นี่นี่ได้ตั้งท้องแล้วนี่
ก็นี่แหละก็คือต้องรอต้องรอต้อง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 ใส่รอบสาม
อ่า อ่า แต่ว่าที่นี่เขาต้องเฮ็ดแห้งอีกวะ
ต้องให้มันแห้งเด้
ตอนมันแห้งเลยบ่
แล้วก็แห้งๆมันมาดๆนะเจ้าหน่อยให้ปุ๋ย
ให้คือคือรอบนี้คือมันมันฝนมันตกอยู่ตกตัวซุมื้อ
ปล่อยให้แห้งอันนี้ฝนฝนฝนมันตก
มันเลยเฮ็ดแห้งมาทางใด <laughs> เขาต้องตากก็เนาะก่อนเนาะ
ครับ
แต่กับขันแป้งหน้าหน่อยๆก็จัดการง่ายเนาะกว้าง ใช่มาเห็นหมองนี่กว้างตัดหญ้าออกแม่นเป็นตาอันนี้ไหมยังเกาะ
นี่ก็
เอายังเกาะ พะแยงไหม
ไปยังมาเลี้ยงปลา
เอากบกบ
<laughs> เลี้ยงกบ
<laughs> เอาถ้าสมมติว่าเฮาให้อาหารกบนี่เฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยABเลยก็ได้เลยเพราะว่ากบมันจะขี่ออกมาอีกเทื่อนึงไงเป็นอาหารปุ๋ยไง
แมน
เอ้ยเป็นอาหารเป็นอาหารเข่า
อาหารปลาไอ้
แม่นเขา
ขี้มันน่ะเป็นอาหาร
เข่าเคยเห็นเขาเห็นไงเออ
เขา
แมน
แล้วบางทีเขาก็ได้ขายกบพร้อม
เออ
เออบ่ต้องขายเดี๋ยวเอากินของเฮาเนี่ยเออเจ้าเนาะ โอเคเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตให้
น่าสนน่าสน
มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับอันนี้คือข้าว หอมมะลิ ดำหนองคายอายุเจ็ดสิบเอ็ดวันถ้านับจากวันที่ ปักดำแต่ถ้านับจากวันที่เพาะเมล็ดอายุ แปดสิบห้าได้เนาะเต่าเนาะ
แม่นแปดสิบห้าวัน
แปดสิบห้าวันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ออกห่วงจะมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงเนาะว่ามันมันออกห่วงมันต้นใหญ่อยู่แต่มันสิออกห่วงบ่มันสิออก
แมน
เอ้ยอะไรก็ เป็นเมล็ด
เมล็ดมันเต็มเม็ดเต็มเม็ดงามบ่
เมล็ดงามบ่เมล็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่อ่าละหนึ่ง
แมน
หนึ่งเคยว่าอย่างหนึ่งต้นสิออกห่วงจักห่วงอีกเนาะที่เฮาต้องการต้องการต้องการหัวพันนั่น
อ่า แมน
เนาะเออหนึ่งห่วงสิมีจักเมล็ดพุ่นเด้
เวลาจนเก็บเกี่ยวหมดละครับ
แม่นเพราะว่าเฮาเป็นเกษตรสมัยใหม่เนาะเฮาก็ต้อง
อืม
เอาข้อมูลให้พี่น้องเฮาได้ฮู้นำกันปานนั้นเลยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ